โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผม ดีดคุงนั่นเอง <laughs> เนื่องจากเรายังไม่ได้นอนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เราก็จะมาเล่นเกมให้ท่านผู้ชมดูกัน <laughs> นี่แหละสาเหตุที่ผมเป็นไข้ไปนู่นเป็นนี่นี่แหละนะครับ ณ เวลาตอนนี้เวลา8 โมงเป๊ะประมาณเนาะ เราต้องอัดตอนนี้ เราต้องลงให้มันทันเที่ยง ก็อัดเสร็จก็ตัด ตัดเสร็จก็รีบลง รีบทำปกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เห็นมีน้องคนหนึ่งเขาทักมาในเฟซว่าให้สอนเพิ่มไอ้ที่จอดรถนี่หน่อย บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนอะไรแร่ๆอย่างนะครับ อันดับแรกเลยไปที่ My Market เป็นไงกระตุกด้วยเมื่อกี้เนี่ย สุดยอดจริงๆ อันนี้เป็นแคชเชียร์นะครับ นี่ก็จะเป็นแคชเชียร์เริ่มตั้งแต่ 1,000 10,000 100,000 1 ล้าน แล้วก็ 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้าน นั่นเองนะครับ นี่จะเป็นของเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละ อ่านเอานะครับ อันนี้เป็นรถเข็นเนาะ วิธีการเพิ่มรถเข็นก็นี่แหละครับ ก็บวกไปเรื่อยๆเนาะ รถเข็นก็มี มันจะได้แบบเอาไปใส่ทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างงี้ ส่วนอันนี้นั่นเอง ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตตรงนี้กัน นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม แค่ซื้ออันเนี้ย ทุกคน อาจจะซื้อให้ดูคร่าวๆหนึ่งอัน เดี๋ยวเราจะเอาไปวางกัน เฮ้ย นี่มันแมว โอ้โหตะปะตะปะตะเฮ้อ 5.50 ทีเท่าไหร่วะ อ้าว เรียบร้อย level up unlock area นะครับ ตอนนี้ผมถึงเลเวล 36 แล้ว อีกหนึ่งเลเวลก็จะได้ที่เก็บของอีกตัวหนึ่งแล้ว ก็ 16 อ่ะ ซื้อมาไว้ก่อนละกัน โทษทีพอดีเงินเหลือนะครับ <laughs> มีตัวไหนที่พอจะเปลี่ยนไหมวะ อันนี้คือเวลากับเงินบวกใช่ไหม อันนี้เป็นตัวน่าจะอ่อนด้อยที่สุดในตัวแคชเชียร์ของเราแล้ว นี่คืออ่อนที่สุดแล้วนะ เงินเพิ่มขึ้น อะไรวะ นั่นน่ะสิทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกละกัน แล้วก็เอาตัวนี้เข้า เอ้ย ไม่สิ ราคาเท่าไหร่วะ ตะกี้นี่ราคาเท่าไหร่นะทุกคน ตัวนี้น่าจะ200,000มั้ง ใช่ป่าวะ หรือ 50,000 อ่ะช่างมันไม่เป็นไร เอาใส่ไปแล้วกัน <laughs> นะครับ นี่เนาะ ก็ตะกี้เราได้ทำการซื้อไอ้นี่มาแล้วใช่ปะ งั้นเราก็จะกลับ ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม แล้วเราก็วางตามที่เราอยากได้เลยเนาะพยายามวางให้มันเป็นล็อกเป็นล็อก เน่1 2 3 4โอเคต้องซื้ออีก4อัน ชึบนี่เดินใกล้ๆไม่ต้องเดินไกล นะครับสามารถกดตรงนี้ได้เพื่อที่จะเอาไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าใช่ปะ น่าจะใช่แหละไม่รู้ว่ามันนอก <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เราซื้อมาอีก4อัน1 2 3 4เป็นไงล้านกว่าบาท แพงใช่เล่นนั่นเนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มที่จอดรถเนาะ ก็คือเหมือนการเพิ่มลูกค้าแหละทุกคน จะเพิ่มลูกค้าให้เราได้นะครับถ้ายิ่งที่จอดรถเยอะลูกค้าก็จะเข้าเยอะนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอจากไอ้ตรงนี้อย่างเดียวไอ้ตรงรถบัสรถเมล์รถ อะไรสักอย่าง เทียนไขกรรไกรตาใบหรืออะไรยังไงก็ไม่ต้องรอนะครับ อ่ะ มีน้องคนนึงถามมาแล้วก็เราได้ทำให้แล้วนะครับ มีอะไรอีกอะ นี่รถเข็นที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนาะเห็นไหม115อันอะ คือคนสามารถต่อแถวเป็นร้อยอะก็สามารถเอาได้โดยไม่จำเป็นต้องมาเข็นบ่อยนะครับ แค่ตอนที่เราเปิดร้านมาเราต้องมาให้พนักงานมาเข็นบ่อยๆแค่นั้นเองนอกนั้นไม่จำเป็นนะครับ โอเค ส่วนอันนี้แค่เชียร์ของผมอยู่ที่10 ล้านธรรมดา วันนี้มีอะไรอีกอะนี่ผมจะแนะนำนะครับแนะนำการวางของให้เป็นระบบเนาะ นี่ใครจะวางไงผมไม่รู้นะแต่ผมวางงี้นะครับไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้ตรงนี้คือไม่มีที่วางแล้วนะครับเดี๋ยวรอเปิดช่องต่อไป อันนี้คือไม่มีที่วางทำไมผมถึงวางอย่างนี้เหรอเพราะว่าเนี่ยมันสามารถเดินอย่างนี้ได้เลยครับทุกคนเดินแล้วก็กด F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  นี่เห็นไหมไม่มีของตันแล้วพนักงานเราน่าจะใส่หมดแล้วนะครับเราก็จะต้องถืออย่างนี้ไปตลอด ถามว่าทำไมวันนี้ผมยังไม่นอนก็คือ มีงานต้องทำนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรารอชม ไม่ตอน5 โมงก็อาจจะเป็นวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะรู้สึกว่าผมเริ่มจะเชี่ยวชาญขึ้นมาแล้วล่ะ มีใครอยากรู้อะไรก็สามารถถามมาได้นะครับ ถามมาได้ตลอดเลยนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้มาจากตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ยทุกคนอันนี้ไม่รู้จะแก้ไงใครรู้ช่วยบอกผมแล้วกันถึงผมจะเชี่ยวชาญมากก็เถอะก็ต้องบอกอยู่ดีเนี่ย มันชอบมากระจุกกันเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยแล้วที่อื่นก็มีนะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย เป็นอะไรทำไมชอบมายืนตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นั่นแหละครับ <laughs> มีอะไรอีกไหมวันนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ตอนนี้เราอยากได้สตาฟใหม่อ๋อ สำหรับไอ้พวกนี้นะครับจะ reset ทุก1 ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ ทุกวันไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันมี2 วันแล้วนะที่ผมสามารถรีมันได้นะ โดยการใช้เงิน เยอะมากนะครับ 30,000 สูงสุดเนาะ 30,000 ได้ประมาณ 2-3 ครั้งนี่แหละแล้วมันก็รีไม่ได้อีกแล้ว นี่ 2,000 Robux ต้องเติมประมาณ โอ้หลายร้อยอยู่อะ <laughs> แต่ผมไม่ต้องเติมระดับนี้แล้ว50 ล้านแล้วเป็นไง ห้างผมเองทุกคน ขนาด แบทแมนยังเข้าแบทแมนไปไหนแล้ววะ เนี่ยมีตำรวจด้วย คนบ้าก็มาใช่ปะใช่คนบ้าปะไม่รู้เหมือนกันนะ นี่จอนชาวไร่เป็นไงล่ะ <laughs> สไปเดอร์แมนยังมาก็คิดดูเอาทุกคนเซลฟี่นะครับเซลฟี่นะครับขอถ่ายรูปด้วยนะเอ้าเดินหนีอีกดูอะไรวะ นี่เป็นไง ดูแม่มดยังมาทุกคนก็คิดเอาครับ <laughs> หมายังมาเดินห้างผมอะ <laughs> อะไรครับเนี่ย เนาะ ก็มีใครอยากถามอะไรสามารถถามกันมาได้รู้สึกว่าจะเริ่มเชี่ยวชาญขึ้นไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ตันแล้วก็จะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันว่า ตันสุดๆเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้ได้ทำการเล่นมาประมาณ2วัน AFK เกือบทั้งวันก็ยังไม่ตัน คือเวล36นี่คือแบบใช้เวลาเก็บนานมากนะครับ เริ่มง่วงแล้วขออนุญาตดื่มกาแฟแป๊บนึงผมจะกินกาแฟครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนไม่เคยกินกาแฟมาก่อน อย่างที่บอกครับดีดเกมเมอร์ ดีดคุงพูดผิด <laughs> ไปกิน ASMR ASMR กาแฟครั้งแรกในชีวิต <coughs> ตายกูตาย <laughs> อะไรเนี่ย <coughs> รสชาติค่อนข้างดีนะอ่ะเฮ้อ กาแฟ ซองยาวๆ ไม่บอกดีกว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> และจิบแรกไม่เป็นไร จิบแรกไม่เป็นไรจิบต่อไปไฟไม่สมองไม่ใช่ละ <laughs> อะไรครับเนี่ย รสชาติดีใช้ได้นะครับ <laughs> ตายตาย อ <laughs> ร่อย อร่อย อร่อยจริงๆนะครับ อะไรนี่ ก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นกับผมนะครับ สามารถเข้ามาได้นะครับถือว่าใหญ่พอตัวเนาะ ของเราใหญ่สุดจังหวะเนี้ย36นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอเก็บเงินให้ได้ 63M 60 ล้าน เยอะจัดๆแล้วเราก็จะไปเปิดที่ต่อไปนะครับเพราะตอนนี้ของเริ่มวางไม่ได้ละนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้มา ASMR กาแฟให้ดูกันนะครับถามว่ากาแฟอะไรยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายนั่นเองนะครับ อยากรู้ก็ต้องไปหาเอาเองผมจะขึ้นรูปให้ นั่นแหละมีประมาณนั้นแหละทุกคน <laughs> <laughs> มันก็ซองเหมือนกันหมดว่ากาแฟนั่นแหละเนาะก็ไปหากันเอาเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้รอติดตามชมคลิปตอน5 โมงอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้มา ASMR กาแฟให้ดูกันนะ <laughs> แล้วก็มีทริคเล็กน้อยๆเล็กๆน้อยๆในการเพิ่มรางจอดรถนั่นเองลานไม่ใช่ราง ลานมันเหมือนเครื่องบินยังไงไม่รู้ล่ะช่างมัน นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ดีดคุงขอลาไปกินกาแฟก่อนไปละ <laughs>